นักข่าวบ้านนอก ซอกซอนไปตามพงหญ้า ไป ตามพื้นนา พื้นไรของเกษตรกร เป็นไส้เดือนไส้ดินไส้ดอนตลอนตลอดครวนข่าวเอามาฝาก
สวัสดีครับ อัปเดตกับนักข่าวบ้านนอกนะครับ นักข่าวบ้านนอกวันนี้ที่หลังจากได้ไป ลงสมัครเป็นสมาชิกเจ้าหน้าที่อบต.จังหวัดนครสวรรค์ รู้ไหมครับ เป็นครั้งแรกในการที่ผมไปสมัคร แล้วผมก็เพิ่งรู้ว่าการสมัครเจ้าหน้าที่อบต.นั้นเขาต้องใช้สำเนา บัตรประชาชนสำเนาทะเบียนบ้าน แต่ต้องเอาตัวจริงไปด้วยนะครับ ถ้าไม่มีทะเบียนบ้านตัวจริง เขาจะไม่ให้สมัคร วันนี้ผมยอมรับว่าผมพลาดและต้องขอโอกาสขอโทษชาวบ้าน ตำบลหนองกดอำเภอบรรพตพิสัยจังหวัดนครสวรรค์นะครับ ที่ เฝ้าติดตามผม วันนี้ผมยอมรับว่าผม พลาดตรงเรื่องเอกสาร ผมไม่ได้สมัครแล้วนะครับ ผมต้องขอโทษจริง ๆ แต่ก็ฝาก ผู้ที่สมัครแล้วก็ถ้าสมัครได้ก็ขอให้พัฒนาอย่างที่คุณตั้งใจไว้แล้วกัน วันนี้อีก 4 ปีข้างหน้าไว้เจอกันครับครับ